สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมจะทำเจ้าพระเอกนะครับทาคามิจิเนี่ยให้มันเป็น พี ร้อย อ่า พี ร้อยแน่นอนวันนี้นะครับผมตอนนี้มีค่าคะแนน P อยู่ที่ พี สามสิบ นะครับตัวนี้ตัวยืนหลักของเรานะฮะ ตัวหลักตัวหลัก แล้วผมจะปั้นตัวนี้ครับให้มันเป็นร่างเก้าดาว P ค่าคะแนน P อยู่ที่ พี เจ็ดสิบ ก่อน แล้วเป็นเก้าดาวพอเก้าดาวมารวมกันเนี่ยมันจะได้เป็นเก้าดาวบวกหนึ่ง ยัดเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น พี ร้อยพอดี อ่าอันนี้ พี สามสิบ ตรงนี้ พี เจ็ดสิบ พี ร้อย <laughs> วิธีทำนะครับ ยัดกบดำ มา นับกบดำกันหน่อย หกสิบตัว ยัดไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้มีอยู่สิบใช่ไหมยัดไปหกสิบก็เป็น พี เจ็ดสิบ นั่นเอง เดี๋ยวผมยัดเลยแล้วกันนะครับ กบดำทั้งหมด ลงไป เอาแล้วเอาแล้ว มันจะเป็นอะไรที่สุดโต่งเอามากๆเลยนะครับ พี ร้อย แล้วถ้าเราทำ ร่างเนี่ย ขึ้น เก้าดาวอ่ะจะได้กบชมพูฟรีๆอีกหนึ่งตัวด้วยนะ เออ สุดยอดมากๆครับผม เอาแล้วเอาแล้ว โบ๊ะบะโบ๊ะบะ ไปแล้วครับโยนเข้ามาครับ กบดำทั้งหมด หกสิบตัวที่มีครับ ใส่ลงไปเลย ให้ทาคามิจินะครับพระเอกของเราซีซั่นนี้ กินไปเลยหกสิบตัว ไปหามาครบเรียบร้อยแล้วครับครบหกสิบปุ๊บทำคลิปเลย <laughs> เออกินไปเรื่อยๆลูกกินไปเรื่อย อ่ะ ตอนนี้ค่าคะแนน P อยู่ที่สี่สิบห้าแล้วครับ P สี่สิบห้า กบดำกบดำ เอาละครับ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้เป็นจริงแล้วครับ ชึบ ชึบเอาละครับผม พี ห้าสิบห้าแล้ว เป็น พี เจ็ดสิบยัง อืมไปต่อครับ กบดำใกล้หมดแล้วนะฮะหมดครั้งแล้วดิหมดครั้งพอดี กบดำหมดครั้งพอดี ตัวสุดท้ายหมดครั้งแล้วนะครับกบดำผมหมดครั้งแล้วเรียบร้อย ไป อ่า พอถึงจุดนี้ครับพอถึงจุดนี้ พอถึงจุดนี้นะครับออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้ตรงนี้นะครับถ้าเอาทาคามิจิเนี่ย ขึ้นร่างเก้าดาวนะครับเห็นไหมครับ นักท่องเวลาทาคามิจิขึ้นเก้าดาวไปนะครับได้กบชมพูฟรีอีกหนึ่งตัว ผมจะทำ quest ตรงนี้ด้วยนะฮะ ทาคามิจิครับผม นักท่องเวลานะ กดขึ้นเก้าดาวเลยนะครับ ไป ได้กบชมพูฟรีๆหนึ่งตัวโบ๊ะ อ่า ความสามารถได้เหมือนเดิมเลยอ่ะ ใช่ปะ เนี่ยเพิ่มแร่สามร้อยนะครับความสามารถเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็ความสามารถนี้เหมือนกัน โอเคถือว่าเหมือนกันนะครับ แล้ว ตอนเนี้ย มันเป็นเก้าดาวทั้งคู่เลยนะอย่างละหนึ่งตัวนะครับผม ทีนี้ผมจะรับกบชมพูก่อน กดรับชมพูไปหนึ่งตัวนะครับอิ่มหนำสำราญ ต่อจากนั้น เดี๋ยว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  นับกบชมพูสักนิดหนึ่ง สามตัว มีอยู่สามตัวนะครับขนาดรับมาแล้วนะเอ็นเล็กๆนะครับมีอยู่สามตัวนะฮะ ไม่เป็นไร เอาทาคามิจิไอ พี เจ็ดสิบนี่ลงครับ นี่เอาธาตุแสงขึ้นมา นี่มายากลไปดิ ปั๊บ ทีนี้กดที่นี่ครับเพิ่มระดับครับ ผมจะเอาตัวที่มีเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวยืนนะครับผม แล้วก็โยนเข้าไป ทาคามิจิ พีร้อยครับผม พีร้อยแล้วครับโอ้บวกหนึ่งด้วยนะ เออ คือตัวตัวที่จะยัดเนี่ยมีค่าคะแนน P อยู่ที่เจ็ดสิบ แล้วตัวหลักอ่ะที่มีเกียร์นะครับค่าคะแนน P คือสามสิบ รวมกันเป็น P ร้อยพอดีนะครับผม เอาแล้วนะ กินครับผมไป แปลงร่าง โบะ เป็นอะไรที่สุดโต่งเอามากๆครับผม สุดโต่งสุดๆเลย เอา เวลนะต้องดันเวลเขาหน่อยนะฮะ อุ้ยกดกบเขียวก่อน กบเขียวอยู่นี่อ่ะ โยนกบเขียวเข้าไปครับ เมื่อขยายเวลก็ต้องกินกบเขียวใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ย ทีม พีร้อยของผมเนี่ย จะโหดสุดๆเลยครับ เราจะต้องพัฒนาทีม พีร้อยของเรา ให้เก่งกาจยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เอาละฮะ กินกบเขียวแป๊บหนึ่งนะวัยรุ่น ตันแล้วเหรอ อ๋อ ตันแล้วครับ ขยายไปที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ตอนนี้ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งครับผม อืม บวกหนึ่งนี่ระยะเวลาที่สร้าง Ranger นะครับ ห้าจุดห้าจุดหก ตอนนี้นะ ห้าจุดหก ก็ลงมานะ ลงมา แต่ก่อนน่าจะเจ็ดนะ เจ็ดวิ อันนี้กินลงไปตัวหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งเหลือ ห้าจุดหก แล้ว สุดจัดเลย ยินดีต้อนรับทาคามิจิ เข้าสู่ทีม พี ร้อย อย่างเป็นทางการครับ พี ร้อย พี ร้อย สุดยอดมาก ไป เอาลงทีม พี ร้อย ก่อนละกันนะครับ โอ้ได้กบชมพูด้วยนะเนี่ย ทีม พี ร้อย จัดไว้ทีมห้าครับ ได้กบชมพูด้วยหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ธาตุไฟทอ เดี๋ยวผมจะถอดทอทิ้งเลย ทอนี่ โจมตีล้านสามใช่ไหม อ่ะ ทอลงไป ทอลงก่อน ทาคามิจิ อ่ะ ลงไปครับ ค่าคะแนน P คือหนึ่งร้อย โจมตีสามล้านเก้า เออ โหลดเร็วดีนะ โหลดเร็วขึ้น โหลดเร็วขึ้น โอลิเวอร์นี่ max เลยนะครับ อันนี้ก็ พี ร้อยนะ โอลิเวอร์ max รอบนู้นเปิดโอลิเวอร์ได้เยอะครับ เปิดได้ สามสี่ ตัวเลยนะฮะ สี่ตัวเลยอะ เนี่ย ระยะเวลาที่สร้างก็เร็วนะ สามจุดห้า ลีมูรุนี่ไม่ได้บวกหนึ่งนะ ธรรมดาเลย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ค่าคะแนน P เป็น พี ร้อยแหละ ระยะเวลาที่สร้าง Ranger คือ เจ็ด วิครับผม ไม่ได้กินอะไรเข้าไป แต่ตัวนี้บวกหนึ่งครับ ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger เหลือ ห้าจุดหก วิ สุดยอดแล้ว เอาแล้วแค่นี้นะครับ โคลมโบนี้ถือว่า mission complete นะครับ ได้ ได้ พี ร้อย โหดๆเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เมื่ออยู่ในทีม พี ร้อย เนี่ยจะสุดโต่งมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับโคนิ่งพักพวก เออ กดตัวนี้ตัวเดียวพักพวกออกมาด้วยไง แล้วก็นี่ครับ skill นะครับ มีแบบว่ายกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหาย สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้หลักๆนะครับ ส่วน buff นี่ buff buff barrier นะครับ เป็นอมตะนั่นเอง เออ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วย อ่ะ เดี๋ยวไป test กันหน่อยนิดนึงนะครับ ไป พาทีม พี ร้อย สุดเฟี้ยวไปลุยกัน มา stage หลักก่อนแล้วกันครับ เอาด่าน สี่สี่สี่ เลยนะ ด่านที่สูงที่สุดนะครับผม อ่ะ ลงด่านนี้เลยครับ จัดไว้ทีมห้า ก็คะแนน พี ร้อย อะครับ ไปเลย หน้า A หน้าเดียวทีนี้เฟี้ยวฟ้าวเลยครับ ทาคามิจิออกมาแล้วครับผม สุดยอดเลย นี่นะครับปล่อยเลยนะ เนี่ยแล้วมันจะเก่งขึ้นนะครับ โอลิเวอร์นี่เก้าดาว พี ร้อย รีมูรูเก้าดาว พี ร้อยนะแล้วก็ทาคามิจินะครับ เก้าดาว พี ร้อยเหมือนกัน สุดยอด เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ฮ่า เอ้ยทีม พี ร้อยอย่างโหดเลยครับ จัดเลยตอนเนี้ย โอ้โหแน่นอนจริง ค่าคะแนน พี ร้อยนะครับ นี่นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหน้า บี ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คือโบนัสเลียวนาน่ะเด้งแน่ๆสองเด้งครับ อ่าเดี๋ยวไป test อีกรอบนึงนะครับผม อ่า สี่ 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 อีกรอบนึงครับไป เฟี้ยวฟ้าวสะใจจี๊ดจ๊าดสะใจครับ เนี่ยผมปล่อยทาคามิจิลงมานะ ไอฮิเมะลงมาด้วยนะครับ เออ มีฮิเมะหล่นลงมาเป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวลองลองปล่อยดิ ลองปล่อยเรื่อยๆลองปล่อยเรื่อยๆมีตัวอะไรออกมาอีกเปล่า พายุพัดไปก่อน ทาคามิจิหล่นลงมาดิ เรียกทาคามิจิมา เฮ้ยอันนี้เพื่อนมาช่วยครับผม เดี๋ยวจะดูว่าตัวนี่นี่นี่ริวอาวหล่นลงมาครับริวอาวหล่นลงมาริวอาวอยู่หน้าบีนะ เออริวอาวหล่นลงมาช่วยนะครับ คนนิ่งพักพวกคนนิ่งพักพวกอ่าริวอาวหล่นลงมาอีกแล้ว <laughs> เอาตัวอื่นหล่นลงมาว่าเฮ้ยโอลิเวอร์หล่นลงมาครับเห็นไหม เอ้ยเสือดำหล่นลงมาครับ เฮ้ยหลังๆนี่ติดดีไหม คนนิ่งพักพวกคนนิ่งพักพวก ทาคามิจิ หล่นลงมาหล่นลงมาอีก จะเรียกตัวอะไรหล่นลงมาสนุกดีนะเอามาเป็นทีมพีร้อยเนี่ยสนุกดี มันเรียกเพื่อนหล่นลงมาด้วยนะครับอ่าแชมเปญหล่นลงมา <laughs> แชมเปญอยู่หน้าวีนะครับก็หล่นลงมาด้วยนะ อ่ะพอละ จะชนะแล้วครับ ก็ถือว่าผมได้พัฒนาทีมพีร้อยเนี่ยได้โคตรเก่งเลยนะอันนี้คือสายฟรีนะครับสายฟรี กบดำเนี่ยก็ได้จากที่เรา กบดำนะวิธีหากบดำให้ได้เยอะๆนะครับ หลักๆเลยนะก็ stage วิ่ง stage วิ่งนี่หลักๆเลยแล้วผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำ พี ร้อยมากๆเมื่อจบด่านมันจะได้โบนัสเรียวนาใช่ไหมเด้งสองเด้ง แล้วทีเนี้ย เราก็เอาพวก rune อัญมณีนะครับที่ได้จากการฟาร์ม stage พิเศษนะครับ stage พิเศษผมจะฟาร์มประมาณนี้เลย rune อัญมณีสี่ห้าดาวตรงเนี้ยเราก็เอาไปย่อย ย่อยที่ห้องทดลองลับนะครับ เอ้ยห้องทดลองห้องทดลองก่อนอืม เนี่ยครับถ้าได้ฟาร์มมาเยอะๆนะครับ ย่อยไปเลย เนี่ย มันก็จะได้พวกแร่ขาวแร่เขียวแร่ม่วงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วเราก็เอาไปปั่นกระดานกบครับผม นี่ไง กบดำมันจะได้จากห้องเนี่ยซะส่วนใหญ่ เออเยอะเลยนะครับผมจะหากบดำได้มากมายเลยครับ ที่ห้องทดลองนะครับห้องทดลองลับนี่แหละ รีรีทุกวันแล้วก็สอยทุกวันนะครับ คิดตัน เยอะมาก อ่าตรงนี้ศูนย์ฝึกซ้อมนี่ก็ดีครับผม เราก็ เมื่อครบกำหนดเวลานะครับมันก็จะให้ของรางวัลเรามานี่แหละ ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือว่าอยากให้เลเวลมันกระดิกก็โยนโยนเข้าไปนะครับผม โยนโยนเข้าไป เป็นอะไรที่สุดโต่งมากๆเลยนะ ทาคามิจิ พี ร้อย อ่ะโยนโยนเข้าไปตัวนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะ มา ต่อจากนี้ ทาคามิจิอ่ะมันก็ เก่งแหละเก่งขึ้นมานิดนึงผมจะพาทาคามิจินะครับ พี ร้อยตัวนี้นะครับไป พี วี พี อ่ามันเก่งขึ้นแหละมันเก่งขึ้นนิดนึงนะฮะบวกหนึ่งไป พี วี พี กันดีกว่า ไป ตี พี วี พี นิดนึง มีขนอยู่สิบนะครับลุยเลย อ่า บวกเลยแล้วกันนะครับเลมเอมิเลียทาคามิจิเขาก็มีนะครับผม ทาคามิจิมาลุยกัน ไฟเลยครับผม ลุยลุยลุย ปั๊บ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  กบดำหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้เดี๋ยวค่อยหาใหม่นะครับ ค่อยไปฟาร์มพวก รูนอัญมณีแล้วก็เอาไปย่อยนะครับแล้วก็ไปหากบดำครับที่ห้องทดลองลับนั่นเอง เอาละครับผม อมตะ คูณสองไปเลย สูสีดูดีปะล่ะ สูสีดูดีอยู่ปะล่ะ เอาละครับผมชนะนะชนะนะทรงนี้ดันมาแล้ว อายุพัดมาครับผม ไปเลยพัดกลับไปเลยครับ ไป จับแข็งหน้าป้อมไปเลยเอ็นเลยครับอย่างนี้ สวยงามสดใสมาก โอเค ท้องฟ้าสดใสครับดอกแรกเปิดได้สวย ลุยกันต่อ มา ทีมนี้โอ้เมตาว่ะข้ามไปก่อน ทีมนี้ครับมีตัวบินครับไปสอยตัวบินกันบ้างมา ทาคาเมจิยินดีต้อนรับทาคาเมจิ ทาคาเมจิเข้าสู่ทีม พี ร้อยนะฮะแล้วก็เป็นตัวหลักใน พี วี พี ด้วย <laughs> ไมกี้ไม่มานะครับเพื่อนๆที่ตามคลิปผมนะเปิดไมกี้สามรอบไม่มาสักรอบหนึ่งนะฮะ เกลือมาก ไมกี้ไม่มาออกทาคามิจิสองตัวครับผมก็เลยเอาสองตัวนี้แหละมาทำ พี ร้อยซะเลยนะฮะ โอ้ยตึงๆครับทีมนี้ตึงๆเลยนะฮะ งานจะเข้าเอาครับผม มีโอ้ยแพ้ได้นะเนี่ย ดูทรงครับ ตึงๆตึงๆครับตัวบินเขาจิกป้อมเราแล้วอะ เอ้ยการบินเรายังเหนียวอยู่ครับการบินเรายังเหนียวอยู่ โอ้เราไม่มีจับแข็งเลยว่ะ เราใช้ไอทงไอเทมไปแล้วนะครับ โอ้ยตึงๆครับตึงๆฮะ ทีมนี้ตึงๆครับผม โอ้ยงานเข้าแล้วครับ สูสีจัดๆเลย สูสีจัดๆแต่ดูทรงเราจะแพ้เอาเนี่ย โอ้ยหนักหน่วงเอาเรื่องครับผม โอ้ย สู้ไม่ได้ครับสอยเขาไม่ตายครับโดนเพิ่มแร่มา ชิงแร่เพิ่มแร่เหมือนกันเลย โอเค รอบหน้าเอาใหม่ลุยใหม่ ทีมนี้มีไมกี้แล้วก็ตัวบินนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู สู้กับทีมนี้หน่อย เอาผีจีนไปสอยบ้าง จะไหวเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บ อืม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  ตึ๊บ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  กดอมตะครับ งานเข้านะฮะ ดูทรงละ โอ้ยตึงๆครับแต่ละทีมนี่ หลังรีแรงลงมานี่เจอแต่ทีมตึงๆนะฮะ เฮ้ยดันได้ว่ะดันได้ดันได้อยู่นะสู้เขาลูกสู้เขา ยื้อไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน พายุพัดมาแล้วครับ เราก็จะพัดกลับไปเลยแล้วกันนะพัดกลับไปเลย เราก็ จับแข็งหน้าป้อมเลยครับผม โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ชนะได้อยู่ฮะ โอเค ไปต่อครับผม สู้กับทีมนี้หน่อยละกันนะครับเจอเมลิโอดัสด้วยว่ะ ไม่ได้เจอนานเลยนะเมลิโอดัสเนี่ย มาครับผม ลุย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  ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้เมลิโอดัสเดินมาเร็วมากเลยฮะอยู่หน้าป้อมเราแล้วนะครับผม นี่มันเดินเร็วจังวะ เมลิโอดัส ติด speed เก้าเดินมาถึงหน้าป้อมเราเลยฮะ โอ้โหแน่นอนจริงเมลิโอดัส จับแข็งไปเลย ลูกไฟลงต่อไปเลย ค่อยๆดันกลับไปลูกค่อยๆดันกลับไป ค่อยๆดันกลับไปกดอมตะไปก่อนโอ้โหงานเข้าเลยครับเจอเจ๊แสงด้วยนะ ดันไว้ลูกดันไปดันไปดันไป อุ้ยตึงๆครับตึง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  โคตรนัวโคตรนัว บอกเลยว่านัวมากตอนเนี้ย นัวจะจัดแล้วผม อุ้ย งานจะเข้าแล้วครับสู้ไม่ได้แล้ว โอ้โหตึงๆเลยฮะ งามไส้ครับผม โอ้โหแพ้ทีมนี้ฮะ หลังรีแรงมา โหดจัดเลย ไปต่อไปต่อครับผม ลุยต่อเลยแล้วกันนะฮะ ลุยต่อเลย ไป ไฟแล้ว ไฟกันเลย ตึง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  อืม จะไหวเปล่า กดอมตะครับ ฝั่งเขาน่ากลัวว่ะ โอ้โหน่ากลัวตึงๆนะฮะ หันกลับไปเลยครับ จับแข็งไปครับ จับแข็งไปเลยครับ โอเคโอเค โอ้โห เสี่ยวมากแต่ละทีนะ เจอแต่ทีมตึงๆอ่ะอ่ะ เล่นไปห้ารอบครับ แพ้ไปสองนะครับแพ้ไปสองชนะสาม ดูตาที่เราแพ้หน่อยแล้วกันอ่ะ เจอกับทีมพี่คนนี้ครับผม มีเกียร์วิ่งด้วย สุดครับเลมเอมิเลียนี่โหดนะ อ่ะอีกทีมหนึ่งที่เราแพ้มาพี่แมวครับผม อืม เกียร์ต้านเขาเยอะเว้ย ยอดเลย โอเคครับผม มาดูทีมที่เราชนะบ้างนะ สองเกียร์คู่ต่อสู้นิดนึง เราชนะทีมแบบนี้ครับ โอเค ทีมถัดไปครับทีมตรงกลาง อาร์ สี่ ครับผม อู้ ตึงๆเลยนะ แปดดาวก็มีทีมสุดท้ายครับ เราชนะทีมนี้มาอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผม ตึงๆตึงๆอยู่ ประมาณนี้วันนี้ก็ mission complete นะครับทาคามิจิ เก้าดาวบวกหนึ่งนะบวกหนึ่งเก้าดาวบวกหนึ่ง พีร้อยด้วย สุดจัดเลยครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย